สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช 2568 วันนี้เวลา 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีฉัตรมงคลศักราช 2568 โอกาสนี้สมเด็จพระถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ศรีสว่าง พระขัตติยราชนารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทอง2ชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่7และรัชกาลที่9ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบทรงศีล เมื่อสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลและพระสงฆ์ถวายพรพระจบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระราชาคณะ นั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการผู้ใหญ่ทรงประเคนและประเคนจนครบ 20 รูป เสร็จแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระราชาคณะ แล้วประเคนแด่พระราชาคณะ รองและพระราชาคณะซึ่งจะได้เดินเข้าไปรับจนครบ 20 รูปทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทวดาที่รักษาพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์ทรงคมพราหมณ์เบิกแว่นเวียนเทียนสมโภชพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์ครบ3รอบ พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์เจิมพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร แล้วโหนหลวงผูกผ้าสีชมพูเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุหร่ายเครื่องราชกกุธภัณฑ์และพระราชลัญจกรพระครุฑผ้าทองคำประจำรัชกาลที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้วทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่7และรัชกาลที่9ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา พระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นพระราชพิธีเฉลิมฉลองสมโภชพระมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์และพระแสงสำคัญประจำรัชกาลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันบรมราช พระมหากษัตริย์ ซึ่งจัดขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชด้วยพระราชดำริว่าวันที่พระองค์ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกนั้นหามงคลสมัยซึ่งประเทศทั้งปวงที่มีพระเจ้าแผ่นดินย่อมนับถือวันนั้นเป็นวันนักขัตฤกษ์มงคลการ จึงมีพระราชดำริจัดการพระราชกุศลพระราชทานชื่อว่าฉัตรมงคล ต่อมารัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีเพิ่มการพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าอาลักษณ์อ่านคำประกาศยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติชุมนุมถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเวียนเทียนสมโภชเครื่องราชกกุธภัณฑ์ และรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เพิ่มการพระราชกุศลทักษิณานุปทานซึ่งเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลสนองพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช สำหรับรัชกาลปัจจุบันวันฉัตรมงคลตรงกับวันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปี โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทยสืบต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีในวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 และได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการแก่ปวงชนชาวไทยว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป และในวันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปีตรงกับวันฉัตรมงคลเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติโดยประกอบการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณขัตติยราชประเพณีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชที่ปราสาทพระเทพบิดรตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา อันหนึ่งทหาร3เหล่าทัพยิงสลุดหลวงเนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2568 กองทัพบกโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ยิงสลุดหลวง 21 นัดณท้องสนามหลวงโดยทำการยิงตามจังหวะของเพลงสรรเสริญพระบารมีจำนวน 21 นัดเพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงสุด กองทัพเรือโดยกองพันทหารราบที่ 1 รักษาพระองค์กรมทหารราบที่ 1 กองพลนาวิกโยธินโดยบัญชาการนาวิกโยธินได้ทำการยิงสดุดหลวง 21 นัดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณป้อมวิชัยประสิทธิ์กองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิมเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพ กองทัพอากาศโดยกรมทหารต่ออากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธินทำการยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติ 21 นัดณอุทยานการบินกองทัพอากาศ ทั้งนี้การยิงสลุดถือเป็นธรรมเนียมที่ทุกประเทศทั่วโลกได้ยึดถือกันมาแต่ครั้งโบราณเพื่อเป็นการแสดงความเคารพให้แก่ชาติหรือธงหรือบุคคลโดยยิงปืนใหญ่ด้วยดินดำหรือดินไม่มีควันมีจำนวนนัดเป็นเกณฑ์ตามควรแก่เกียรติหรือสิ่งที่ควรรับความเคารพ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธานการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One รุ่นที่ 15 ประจำปี 2568 วันนี้เวลา 16:09 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังศูนย์การค้า JJ Mall เขตจตุจักรทรงเป็นประธานการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One หรือ To be Number One Idol รอบชิงชนะเลิศประจำปี 2568 โครงการ To be Number One ที่กรมสุขภาพจิตในฐานะกรรมการและเลขานุการโครงการร่วมกับหน่วยงานหลักจัดการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One ตามแนวทางพระราชทานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่ทรงเชื่อมั่นในพลังของเยาวชนที่จะกำหนดอนาคตของตนเองทรงหวัง To be Number เป็นความหวังของคนรุ่นใหม่ที่ต้องปรับและพัฒนาให้ทันสมัยสอดคล้องกับวันเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นการปลุกพลังสร้างกระแสความต้องการของเยาวชนที่จะเป็นคนดีคนเก่งเป็นคนมีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติ ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องรวม 14 รุ่นเพื่อเฟ้นหาเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One หรือ To be Number One Idol เพื่อให้เป็นต้นแบบ แก่คนอื่น การประกวดเยาวชนต้นแบบเก่ง To be Number One รุ่นที่ 15 ในปีนี้มีเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศจำนวน 42 คนเข้าเก็บตัวเพื่อพัฒนาทักษะด้านต่างๆกับวิทยากรที่มีชื่อเสียงระดับประเทศเน้นการเรียนรู้ในแนวทางสร้างสรรค์ใช้รูปแบบการแข่งกันทำความดีเพื่อเสริมสร้างและพัฒนาเยาวชนให้มีภูมิคุ้มกันทางด้านจิตใจมีความภาคภูมิใจในตนเองมีพฤติกรรมที่มุ่งค้นหาความของตนเองด้วยการแสดงความสามารถที่หลากหลายเพื่อแสดงให้คนรับรู้ว่าเยาวชนสามารถพัฒนาตนเองให้เป็นทั้งคนเก่งและคนดีได้ไม่เน้นการสร้างให้เป็นดาราหรือศิลปินแต่สร้างเด็กคนหนึ่งให้เป็นตัวของตัวเองเป็นคนเก่งและคนดี ในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One หรือ To be Number One Idol รุ่นที่ 15 ประจำปี 2568 และทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต ที่ผ่านมาพบว่าเยาวชนที่เข้าร่วมการประกวดมีพัฒนาการเด่นชัดทุกคนมีการปรับตัวมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการในทิศทางที่ดีขึ้นที่เห็นชัดเจนคือการเตรียมตัวการมีความพร้อมทั้งร่างกายจิตใจรวมทั้งมีผลการเรียนดีขึ้นเรื่อยๆและประสบความสำเร็จทั้งด้านการเรียนและอาชีพ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายพระราชกุศลเนื่องในวันฉัตรมงคลวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 พฤษภาคม 2568 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
ณตอนนี้กรม